สองสาม
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีครับเพื่อนๆ
วันนี้เราจะมากินก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรือเพชรสมร เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือร้านดังเลยนะเพื่อนๆก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้ คือถ้าไปที่หน้าร้านอ่ะเขาจะแปะรูปดาราไว้เต็มเลย
อืม
อันนี้เราเคยไปกินอยู่สองรอบมันจะอยู่ใกล้ๆโรงแรมอะไรวะ Royal River อยู่ใกล้ๆ Shop Fly Now ด้วย
จำไม่ได้ เนี่ย อันเนี้ยถุงหนึ่งห้าสิบบาท
ถุงนึงก็จะได้ประมาณนี้นะครับ
ใช่
อันนี้ที่สั่งมาเป็นมีเป็นเส้นหมี่ แล้วก็จะเป็นน้ำลูกชิ้น
อืม ลูกชิ้น
สามลูกกับเนื้อได้เนื้อมานิดเดียวเองห้าสิบบาท
แล้วก็
ถามว่า
เนี่ยเนี่ยคือหนึ่งถุง เดี๋ยวเราจะขึ้นอินเสิร์ตไว้ปุ๊บ
อืมอืมเยอะนี่ก็ไม่ค่อยเยอะนะสำหรับผมสำหรับราคาห้าสิบบาทน้อยมาก
ใช่ มาชิมกัน
อืม
รสชาติเขาก็อร่อยนะ
อืมรสชาติร้านเนี้ยน้ำซุปเขาอะจะเผ็ดมาก
อืม
เผ็ดแบบเผ็ดแสบเลยอะใครไม่กินเผ็ดนี่ร้านนี้ต้องคิดก่อนสั่งต้องคิดก่อน เพราะว่าอาจจะกินได้แค่ชามเดียวอืมส่วนเนื้อให้มาชิ้นไม่ใหญ่ เล็กมาก เนื้อเหนียว
ถ้าไปที่ร้านอ่ะ เขาจะมีสองขนาด อันที่เราสั่งมาเนี่ยคือไซส์ใหญ่ห้าสิบบาท
อืม อืม
อืมจะมีชามเล็กสามสิบบาท
ใช่ แต่ถ้าจะกินก็คือสั่งชามใหญ่คุ้มกว่า แต่คือดูรวมๆแล้วมันอร่อย
ใช่
เรื่องอร่อยเนี่ยอร่อยจริง อืมเนื้อบางชิ้นนุ่มบางชิ้นเหนียวไหมอืม
อันนี้อะไรอ่ะ เอ็นเหรอ
อืมเอ็นเอ็นแล้วเขาไม่มีเลยวะ
ส่วนอันนี้เอ็นบ้างๆเห็นหรือเปล่าไม่รู้
อืม
เอ็นก็หนึบหนึบอ่ะ
ถั่วงอกร้านนี้ เขาให้มาเป็นถุงนี้เลย ถือว่าเยอะ จริงๆแล้วผมใส่ไปประมาณหนึ่งแล้วอะ
อ่ะก็ว่าอยู่ทำไมเขาไม่มีถั่วงอก
เอาไหม
เอา
ถั่วงอกก็กรอบๆเลยเอาใส่เอง ถั่วงอกดี สด ไม่เหี่ยว
อืมเรามาชิมลูกชิ้นกัน
อืม
อันนี้ลูกชิ้นเนื้อเหรอ
อืม ลูกชิ้นเนื้อ ธรรมดา
อืมเหมือนร้านทั่วๆไป
ธรรมดามาก อืม ถ้าไปที่ร้านจะมีขายนะลูกชิ้น มาละยี่สิบ
ไม่ใช่ไม้ละสิบบาทเหรอ
ยี่สิบ ใช่ป่ะ เห็นใน Grab เห็นใน Grab เมื่อกี้เป็นยี่สิบบาท
อันนี้เราสั่งแกร็บมานะเราไม่ได้ไปซื้อที่ร้าน
เพราะว่าเราไม่อยากออกไปข้างนอก ร้อนมาก
อืม
เป็นหน้าหนาวที่แดดร้อนมาก และอากาศก็ไม่หนาว เป็นหน้าหนาวที่ไม่ต้องซื้อเสื้อหนาว อร่อยปะ
อืม
อร่อยไหม อืมแนะนำอีกอย่างหนึ่ง ที่ร้านนะจะมีขายน้ำลำไยด้วยนะ น้ำลำไยเนี่ย ทีเด็ดเลยต้องต้องถ้าไปที่ร้านเนี่ยต้องกิน อืม ประเด็น ทีเด็ดของร้านนี้
เนื้อเปื่อยเหรอ
ใช่ มันก็เนื้อเปื่อยทุกชิ้นแหละ แต่บางชิ้นไม่ค่อยเปื่อย นี่ส่วนที่ติดมันนี่คือทีเด็ดเลย อืม ถุงต่อไป อันนี้เป็นเหมือนเส้นหมี่ เมื่อกี้ผมกินเส้นเล็กนะ
ยังไม่หมดถุงแรกเลยอะ
ลืมบอกไปว่า เส้นอะเหมือนร้านอื่นเลย เนี่ยเป็นเส้นทั่วไปเลย สิ่งที่ชูโรงร้านนี้อะ คือ น้ำซุปอะ
อืม
ผมว่า เป็นสิ่งเดียวเลย ที่ทำให้ผมซื้อ เพราะว่าด้วยปริมาณอะไรอย่างเงี้ย มันกินไม่อิ่มนะ
กินพอหอมปากหอมคอได้
อืม เพราะว่าด้วยราคาห้าสิบบาทกับปริมาณที่กินไม่อิ่มอะเราต้องกินร้อยหนึ่งอ่ะ ถึงจะอิ่มอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่คุ้มอ่ะ นี่อ่ะเส้น ประมาณนี้ เพราะว่ามันมีมันมีร้านอร่อยกว่านี้แล้วถูกกว่านี้ประมาณ สิบบาทอะ แถวมหาลัยธุรกิจบัณฑิต อย่างนี้เลย แถวตรงปากซอยซอยแปดอ่ะ มอธุรกิจบัณฑิตอ่ะ อร่อยมากกากหมูเขาว่าอร่อย
รำให้เยอะด้วยนะ
ให้เยอะโอ้ทำไมอยู่ดีพูดดังโพ่งขึ้นมา
<laughs> เพิ่งนึกออก
งั้นเวลาประจำเราเลยตอนเรียนมหาลัย อืม มาเส้นหมี่กันบ้าง เส้นหมี่กับก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยเข้ากันมากเพราะว่า น้ำซุปมันแบบว่ามันติดเส้นอะ ว่าซูก็ อืม รสชาติมันจะเข้มกว่า จริงๆแล้วถ้าจะกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อแนะนำร้านหนึ่ง เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัดดงมูลเหล็ก ร้านนั้นก็อร่อย แต่หมูสะเต๊ะอร่อยกว่าเนื้อสะเต๊ะอร่อยกว่า
เผ็ดอยู่นะ
อืมเผ็ดเผ็ด
คำนี้ ลูกชิ้นเนื้อเส้นผัก อันนี้เป็นเส้นหมี่
ตับนี่ร้านนี้เขาลวกดีนะ แล้วตับที่เขาใช้อ่ะ มัน มันสดมันไม่คาวเลย
นี่เส้นหมี่
อืม กินมูกไหลอ่ะ
อืมมันเผ็ดมันแบบเหมือนแบบแสบร้อนอ่ะ
อืม พอกินแล้วมันรู้สึกสดชื่นจัง รู้สึกตื่นเลยเพื่อนๆ
นี่เราไม่ได้ปรุงเลยนะเพื่อน
อืม อืมอันนี้คือไม่ต้องปรุง มันอร่อยมาอยู่แล้ว รสชาติมันได้แล้ว
ๆเนื้อเปื่อยน่ะ จะให้มาอยู่ประมาณชิ้นสองชิ้นต่อถึงถุงอ่ะ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นเนื้อชิ้นๆแบบนี้
อืมอืม
ซึ่งมันก็จะชิ้นแบบประมาณเนี้ย โกหกอ่ะ
ชิ้นไม่ใหญ่
เฮ้ย ดีนะตกในถ้วย ยิ่งมีน้อยๆอยู่ อืมคำใหญ่มาก
เผ็ดปะ กินแล้วรู้สึกดี ความเผ็ดมันอะ
อืม คำใหญ่สองคำติด
ของผมหมดแล้วนะ ก็ ร้านนี้ชื่อว่าร้านเพชรสมร มันจะอยู่แถวแถวสะพานสังฮี ถ้าใครอยากจะไปลองก็ไปลองกินดู ร้านนี้มันเป็นร้านเล็กๆเนาะ เออถ้าถ้าเป็นใครเป็นคนที่กินเยอะนะ
ก็ต้องหลายถ้วยหน่อยอ่ะ
ก็ต้องสั่งหลายถ้วยหน่อย
อืม เพราะว่าเนื้อเปื่อยก็มีประมาณสองชิ้นอ่ะ ที่เหลือก็เป็นเนื้อชิ้น
คือเนื้อเนื้อจะได้มาหลายชิ้น แต่เนื้อเปื่อยได้มาน้อย เรื่องความอร่อยอ่ะ เราจะเน้นไปที่น้ำซุปที่เนี่ย น้ำซุปอร่อย
ๆ ใช่ใช่
เผ็ด กินแล้วตื่นอ่ะ
มันรู้สึกว่าถึงเครื่อง
อืม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ ใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe
กดไลค์ กดแชร์กด Subscribe บ๊ายบาย
โอเค